สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กันในช่อง The Cook Cook มากันในวันนี้เราเอาทุนจาก รอบ ที่ผ่านมานะครับ ที่เราปั้นกันมาได้นะ สานต่อกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวเล่นกันที่ 75 นะครับ ทุกคนก็ เท่านึงนะ 150 น่าจะเยอะไป 75 กำลังดีกำลังงาม ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาเริ่ม 75ก็ครั้งที่แล้วนี่ไม่ได้เปิดเทอร์โบ ไม่ได้ auto อะไรเลยนะ ก็กดเองทั้งเกม รอบนี้ก็จะเดินรอย step เดิมนะครับหูยไม่ให้อะไรเลย ว่าวไปประมาณ 5-6 ทีนะฮะ สงสัยจะต้อง ลอง auto ดูบ้างแล้วล่ะมั้งเนี่ย ดูดิ เอากดตัดเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเกินเยียวยาแล้ว โอ้โห เจ็บมาก เอากดตัดอีกสักหน่อย เฮ้ย ลายอะไรของมันวะ เดี๋ยวผมลองออโต้ดู 20 รอบ กดเองเริ่มจะไม่ค่อยจะดีแล้วนะ เมื่อกี้โอ้โหโดนเยอะเลย <coughs> หลุนดาบด้านบน ไม่ได้ อู้แล้วแบบว่าได้แต่องุ่นแจกัน ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วด้วยเนี่ยดูดิ โอ้โห รอบนี้แย่นะครับ อะไรที่ดีๆก็ไม่ได้เลยไม่โผล่เลยโล่ก็ไม่ได้ แม้กระทั่งองุ่นแจกันเต็มๆเนี่ยยังไม่ได้เลยนะยังไม่เห็นเลยนะ ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย <coughs> เอาเนี่ยช็อตนี้ลุ้นมงกุฎ <laughs> เฮ้ยดูดิ อ้าวมาอันแรก ครั้งแรก โล่เต็ม โอ้กดมาแบบเยอะมากนะครับ โดนไปเยอะมากนะพึ่งได้โล่เนี่ย เอามา องุ่น ลายเริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็โดนไปเยอะเนี่ย เอามาดูกันนะครับ ของฟรี 4 ครั้ง ยังดีที่มันยังมีให้ ก็นึกว่าจะลากยาว เกือบแล้วไงมาในทีสุดท้าย ไปอีกสัก20รอบ <coughs> มาดาบเต็ม ลายนี้ค่อนข้างสวยอยู่ เริ่มได้คืนมาทีละนิดทีละหน่อย ทีละนิดทีละหน่อย โอ้โห ลายนี้ควรจะได้เยอะกว่านี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ตอนนี้ก็ยังถือว่า เริ่มดีขึ้น เราก็สบายใจขึ้นมาหน่อยนิดนึง ตอนแรกนี่ล่วงไป500โอ้โห แถว4แล้วดู โอ้โห เจ็บปวดมาก ท่านผู้ชม เจ็บปวดมาก อันนี้ก็ได้น้อยเกิน สงสัยต้องใช้เทอร์โบบ้างแล้วล่ะมั้ง เดี๋ยว ปล่อยไปตามธรรมชาติก่อน อีก5ทีเนี่ยแหละ เดี๋ยวก็รู้ว่าจะได้ยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับ เนี่ย ถ้ามีอะไรดีๆมาก็อาจจะกดธรรมดาต่อ โอ้โห โบนัสตรง เอ้ย ไม่ตรงลาย มาเลยครับ เล่นเท่าเดิม 75 เหมือนเดิม แต่ว่ามันเราเล่นธรรมดาไม่น่าจะได้แล้ว เปิดเทอร์โบไปเลยแล้วกันนะครับ 20 ทีเหมือนเดิม อาจจะเกลือกว่านะ แต่มันต้องลองอ่ะ ท่านผู้ชม เพราะก็หมดหนทางแล้วนะครับ ตอนนี้ กดยังไงก็โดน เออ โอ้ ดาบไม่มาแถว3อีกสักหน่อย อย่ายาวนะ โอ้โห ถ้ามาแถว1นี่เราได้ดาบเต็ม แบบสองลายนะครับ โอ้อันนี้ก็ไม่ได้แจกัน เหลือ500นะ อันนี้ก็ไม่ได้แจกันอีกแล้ว แจกันนี่มันยากจริงๆ อันนี้ได้แจกัน แล้วได้โล่ไหม อ้าว ยังได้ ก็ต่อชีวิตไปนะครับ ฟรี 4 ครั้ง เต็มเครื่อง ก็กลับขึ้นมา 1,125 ขออีกหน่อย ขอ โอ้โห ให้ซะน้อยเลย ไปอีก20 ที โบนัส มา2ตัว อันนี้ไม่เข้านะ ขาดทีเดียวไม่เป็นไร ลุ้นกันต่อ สวยนะ ด้านบนเนี่ยลาย อุ้ยมาแล้ว มันมาแล้ว มันเฉียดหลายทีแล้ว มันเข้าแล้ว กลาง โอ้ดาบซ้ายขวานะครับ ไปกดโดนโล่ ตรงกลาง เอากลางอีก อุ้ย ถ้าโดนนี่ก็ แทบจะได้คืนเลยนะ แต่ว่าได้โล่ไป2รอบแล้ว เหลือชีวิตสุดท้ายฮะ ผมไปทางขวา โล่3อัน 675 นะครับ อุตส่าห์เข้าทั้งที จะให้ดีๆกันหน่อยก็ไม่ได้นะครับ ให้สัก โล่3อันเลยอ่ะ เอาเฮ้ย โล่มา สวยงามมาก อย่างน้อยได้10ทีตอนนี้กลับขึ้นมา 1,500 นะ แล้วได้ฟรี10รอบนะ อย่าเกลือนะ เอาสวยอยู่ อย่างนี้ก็ได้คืนแล้วแหละนะครับ ถือว่าได้คืนแล้วแหละนะ ได้คืน โอ้เต็มเครื่องมาทีเดียวเองแต่ว่ารอบที่เหลือเนี่ยก็แทบจะไม่ได้อะไรเลยนะ จ่ายน้อยนะครับเอาโอเคมา ได้คืนแล้ว แล้วก็อย่าเพิ่งล่วงนะ ดีมาก ไหล โห อยากลอง150บ้างขอ ออโต้10ที150นะ ขอเสี่ยงหน่อย ขอโล่หน่อย ตอนนี้เท่าไหร่วันเนี้ย 1,900นะครับ เอายังไงดีแต่เปิดมานี่ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ โอ้โหเอ้ย เฮ้ย ว่าว2ทีติดติดเนี่ยก็น่ากลัวนะครับ นี่ดาบตรงนี้ เสียดายเลยนะครับไม่น่าเป็นดาบเลยไป20ทีแล้วใส่เทอร์โบเลย วัดใจวัดดวงเลยนะครับ น่าจะเรียบร้อย น่าจะเรียบร้อยไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาดนะครับ ก็ดันขึ้นต่อไม่ไหวนะ ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ